เราจะเห็นได้ว่าผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยใน 100% เช่นอาจารย์นึกถึงผลไม้อะไรสักอย่างเอาง่ายๆตอนนี้ที่กำลังออกอยู่เนี่ยก็คือลำไย ลำไยไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ทั้งผล คือถ้าเรารับประทานเราก็จะรับประทานแต่เนื้อแต่มันจะมีส่วนเปลือกส่วนเมล็ดหรือแม้แต่กิ่งก้านใบที่เราจะต้องทิ้งไปเนี่ยเราควรจะต้องใช้นวัตกรรมหรือใช้ความคิดสร้างสรรค์บวกเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาผสมผสานและทำให้เกิดการสร้างชิ้นงานใหม่ขึ้นมาหรือว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาโดยมีกระบวนการหรือเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับงานนั้นๆที่สำคัญก็คือผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยมันจะต้องอยู่ในเทรนด์หรือสิ่งที่ตลาดต้องการค่ะ เอาแบบของทิ้งจริงๆเลยเนี่ย อันนี้คือเกล็ดปลาน้อยมากที่จะมีคนเอาเกล็ดปลามาบริโภคแต่เรามองไปมากกว่านั้นก็คือเราจะต้องใช้เทคโนโลยีในการที่จะสกัดเกล็ดปลาให้กลายเป็นผงคอลลาเจนค่ะ ซึ่งผงคอลลาเจนเนี้ย สามารถจะเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์อาหารก็ได้เป็นเครื่องดื่มที่แบบชงหรือจะนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางก็ได้ อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์เจลบรรเทาปวดจากน้ำมันจระเข้ อันนี้ทำจากเปลือกทุเรียนค่ะ อาจารย์ทีมงานก็ได้พัฒนาได้มีการสกัดเยื่อแล้วก็ขึ้นรูปแบบที่มันยังคงดูเป็นทรงของทุเรียนนะคะงานชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานเดิมที่เราเอากระดาษสามาเพิ่มมูลค่าค่ะแล้วมีการใช้เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมทำให้มันช่วยป้องกันในเรื่องของโควิด อันนี้คือแป้งฝุ่นจากเปลือกลำไยค่ะ นะคะอันนี้เป็นสครับจากผลมะเฟืองอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์สครับจาก สับปะรด จริงนี่คือใบบัวนะคะแต่เราสามารถเนี่ยใช้เทคโนโลยีทำให้มันกลายเป็นแบบหนังเราสามารถที่จะตัดเป็นรูปกระเป๋า หรือของใช้วางบนโต๊ะอาหารได้หลายรูปแบบเลยค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจค่ะ นอกจากการทำเป็นอาหารเป็นเครื่องสำอางมันยังสามารถไปแปรรูปเป็นวัสดุภัณฑ์ที่สามารถที่จะช่วยดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าใน 100% ของพืชผักผลไม้ต่อไปนี้ถ้าเราใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมบวกความคิดสร้างสรรค์แล้วมองภาพตลาดที่ต้องการลูกค้าต้องการอะไรเราสามารถปรับมันมาใช้ด้วยแนวคิดของ BCG หรือว่า Bio Circular Green Economy ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลไทยนั่นเองค่ะ นอกจากที่เราทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบหรือที่เขาเรียกว่า prototype เนี่ยจากความต้องการของไม่ว่าจะเป็นผลงานวิจัยของนักศึกษาปริญญาโทเอกหรือว่าผู้ประกอบการที่เข้ามาศึกษาเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่เรานำไปต่อยอดก็คือเรานำไปดูว่ามันจะสามารถที่จะ scale up ขึ้นมาได้หรือว่าทำการตลาดได้ยังไง ที่ผลงานด้านหลังที่เห็นอยู่เนี่ยนี่เป็นผลงานของผู้ประกอบการนะคะที่มาขอรับการสนับสนุนทุนวิจัยจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ หากท่านใดนะคะสนใจที่จะเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรของท่านโดยที่ไม่ให้มีเศษเหลืออยู่เลยเนี่ยทีมงานของเราค่ะ33ท่านนะคะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญปริญญาเอกรวมถึงสตาฟอีก10ท่านค่ะยินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลือท่านด้วยการใช้นวัตกรรมค่ะสินค้าของท่านจะไม่ธรรมดาเหมือนเดิมนะคะที่อยู่ของเราก็คือชั้น1ตึก60ปีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ท่านจะเป็นใครก็ได้ขออย่างเดียวค่ะท่านต้องมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลผลิตของท่านให้มีมูลค่ามากกว่าที่เป็นอยู่ค่ะ นักศึกษาผู้ประกอบการหรือแม้แต่ระดับอุตสาหกรรมเรายินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ